สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะเตือนผู้ได้รับการแจ้งผ่านแอป Mobile Banking ให้ลงทะเบียนชื่อบัญชีตรงกับเบอร์โทรก่อน 30 เมษายน 2568 นายประเสริฐจันทรวงศ์ทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดเผยว่าตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ดำเนินมาตรการการยกระดับความปลอดภัยในการใช้โมบายแบงกิ้งซึ่งเริ่มดำเนินมาตรการตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนกลุ่มที่ต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปโมบายแบงกิ้งเท่านั้นภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 ด้านความคืบหน้าของการดำเนินมาตรการระงับบัญชีโมบายแบงกิ้งระยะที่ 1 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้มีมติให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เป็นผู้ดำเนินการโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ปปง.แจ้งธนาคารเพื่อพิจารณานำข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ใช้บริการส่งไปยังผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือหรือโอเปอเรเตอร์และส่งผลกลับให้ธนาคารเพื่อตรวจสอบว่าข้อมูลถูกต้องตรงกันกับข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งไว้ตอนลงทะเบียนใช้โมบายแบงกิ้งเพื่อตรวจสอบว่าข้อมูลถูกต้องตรงกันกับข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งไว้ตอนลงทะเบียนใช้บริการโมบายแบงกิ้งหรือไม่ 2. ปปง.พิจารณาผลการดำเนินการตรวจสอบข้างต้นแล้วและแบ่งผู้ใช้บริการเป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. พบข้อมูลตรงกันหรือ Y 2. ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์หรือ P 3. ข้อมูลไม่ตรงกับผู้ใช้โมบายแบงกิ้งหรือ N โดยปปง.จะแจ้งธนาคารให้แจ้งผู้ใช้บริการที่มีข้อมูลเป็น P และ N ปรับปรุงข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์โดยในขั้นตอนนี้ผู้ใช้บริการกลุ่ม P และ N จะต้องดำเนินการปรับปรุงข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 ทั้งนี้ลูกค้าที่มีชื่อผู้ใช้งานโมบายแบงกิ้งไม่ตรงกับชื่อเจ้าของซิมหากยังไม่ได้รับแจ้งจากธนาคารผ่านโมบายแบงกิ้งยังไม่ต้องดำเนินการใดๆสามารถใช้งานได้ตามปกตินายประเสริฐกล่าวว่ากลุ่มลูกค้าที่ต้องดำเนินการภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 เป็นกลุ่มที่เปิดใช้บริการโมบายแบงกิ้งตั้งแต่ปี 2565 และเข้าเงื่อนไขใน 2 กลุ่มนี้เท่านั้น 1. กลุ่มผู้ใช้งานโมบายแบงกิ้งที่ตรวจหมายเลขโทรศัพท์มือถือไม่พบชื่อเจ้าของซิม 2. กลุ่มชาวต่างชาติที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือมีชื่อเจ้าของซิมไม่ตรงกับผู้ใช้งานโมบายแบงกิ้งสำหรับแนวทางการดำเนินการระยะที่ 2 เมื่อครบกำหนดภายหลังวันที่ 30 เมษายน 2568 มีดังนี้ 1. ธนาคารจะส่งข้อมูลผู้ใช้โมบายแบงกิ้งที่เป็นปัจจุบันถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ไปให้โอเปอเรเตอร์ 2. โอเปอเรเตอร์จะนำข้อมูลดังกล่าวที่ภาคธนาคารส่งผ่านระบบของปปง.ไปตรวจสอบกับข้อมูลลูกค้าของตนว่าเป็นกลุ่ม Y หรือ N หรือ P แล้วส่งกลับให้ธนาคารในเดือนพฤษภาคม 2568 ธนาคารจะดำเนินการส่งข้อมูล ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ของผู้เปิดใช้บริการโมบายแบงกิ้งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ของกลุ่มลูกค้าทุกสัญชาติ สถานะ P จำนวนประมาณ 1.8 ล้านเลขหมาย และกลุ่มลูกค้าต่างชาติ สถานะ N จำนวนประมาณ 700,000 เลขหมาย รวมทั้งหมดจำนวนประมาณ 2.5 ล้านเลขหมาย ให้โอเปอเรเตอร์เพื่อตรวจสอบอีกครั้ง โดยปปง.จะมีหนังสือผ่านสมาคมธนาคารไทย แจ้งให้ภาคธนาคารส่งข้อมูลผ่านระบบของปปง.ภายในวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เมื่อได้รับข้อมูลกลับมาแล้ว ปปง.จะรวบรวมข้อมูลและมีหนังสือผ่านกสทช.แจ้งให้โอเปอเรเตอร์นำข้อมูลไปตรวจสอบให้แล้วเสร็จ และส่งผลการตรวจสอบกลับมาให้ธนาคารผ่านระบบไม่เกินวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ค่ะ และให้ธนาคารเริ่มดำเนินการตรวจสอบผล และเริ่มระงับการใช้บริการโมบายแบงกิ้งในเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะ ทั้งนี้ในกรณีที่ผู้ใช้โมบายแบงกิ้งซึ่งมาขอปรับสถานะที่ธนาคารให้ธนาคารเป็นผู้พิจารณาดำเนินการปรับสภาพจาก N เป็น Y จากกรณีผู้ใช้โมบายแบงกิ้งสถานะ P ซึ่งได้เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์แล้ว และได้แจ้งหมายเลขใหม่ต่อธนาคารแล้ว ให้ธนาคารบันทึกไว้โดยไม่ต้องส่งมาตรวจใหม่ เมื่อตรวจสอบแล้วถ้าสถานะ N เปลี่ยนเป็น Y หรือสถานะ P ซึ่งผู้ใช้โมบายแบงกิ้งได้ไปเปลี่ยนหมายเลขใหม่แล้วพบข้อมูลตรงกันถือว่าจบกระบวนการในส่วนกรณีกลุ่มผู้ใช้งานโมบายแบงกิ้งสถานะ P ที่ไม่ยอมเปลี่ยนหมายเลข หรือกลุ่มลูกค้าต่างชาติสถานะ N ที่ไม่ยอมมายืนยันตัวตน ผู้ใช้บริการทั้งสองกลุ่มนี้จะถูกระงับการใช้บริการโมบายแบงกิ้งพร้อมทั้งให้ธนาคารแจ้งลูกค้าทราบจนกว่าลูกค้าจะมาปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันค่ะจึงสามารถใช้บริการดังกล่าวได้นายประเสริฐกล่าวว่าการดำเนินมาตรการยกระดับความปลอดภัยโมบายแบงกิ้งเพื่อเป็นการสกัดกั้นช่องทางการก่ออาชญากรรมของมิจฉาชีพให้ชื่อผู้ใช้ตรงกับชื่อเจ้าของซิมมือถือซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับการทำงานร่วมกันของกระทรวงดีกสทช.ปปง.ภาคธนาคารและผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือในการป้องกันการหลอกลวงทางออนไลน์ต่อประชาชนโดยขอย้ำอีกครั้งถึงผู้ใช้บริการโมบายแบงกิ้งที่ได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปธนาคารเร่งดำเนินการยืนยันสถานะของตนให้ถูกต้องภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ รัฐบาลดูแลผู้สูญเสียในเหตุตึกสตง.ถล่ม กระทรวงแรงงานจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 38 ล้านบาท ย้ำดูแลผู้บาดเจ็บจนจบการรักษา นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานดำเนินการชดเชยเยียวยาลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ถล่มขณะเกิดแผ่นดินไหวซึ่งจากข้อมูลที่ได้รับการยืนยันมีผู้ได้รับผลกระทบและผู้เสียชีวิตทั่วประเทศกว่า 50 ราย เฉพาะตึกสตง.กว่า 40 ราย โดยได้จ่ายเงินชดเชยเยียวยาผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 38 ล้านบาท นายคารมกล่าวว่าสำหรับลูกจ้างที่ประสบอันตรายขณะปฏิบัติงานจากเหตุอาคารถล่มจะได้รับการดูแลจากกองทุนเงินทดแทนดังนี้ 1. กรณีบาดเจ็บ ค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นแต่ไม่เกิน 65,000 บาท หากบาดเจ็บรุนแรงจ่ายให้สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท ในกรณีเข้ารักษาในสถานพยาบาลภาคเอกชนแต่หากเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐตั้งแต่แรกจนสิ้นสุดการรักษา หรือเข้ารักษาในสถานพยาบาลเอกชนแล้วรักษาต่อในสถานพยาบาลของรัฐจนสิ้นสุดการรักษา จ่ายค่ารักษาเท่าที่จริงตามความจำเป็นจนสิ้นสุดการรักษา ส่วนค่าทดแทนรายเดือนกรณีที่ต้องหยุดพักรักษาตัวตามคำสั่งแพทย์จ่ายไม่เกิน 1 ปีในอัตรา70%ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน 14,000 บาทต่อเดือน 2. กรณีสูญเสียอวัยวะ สูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน จ่ายค่าทดแทนในอัตรา70%ของค่าจ้าง สูงสุดไม่เกิน 14,000 บาทต่อเดือน จ่ายได้ไม่เกิน 120 เดือน 3. กรณีทุพพลภาพ จ่ายค่าทดแทนรายเดือนในอัตรา70%ของค่าจ้าง สูงสุดไม่เกิน 14,000 บาทต่อเดือนตลอดชีวิต 4. กรณีตายหรือสูญหาย จ่ายค่าทดแทนในอัตรา70%ของค่าจ้าง สูงสุดไม่เกิน 14,000 บาทต่อเดือน ให้กับผู้มีสิทธิ์เป็นระยะเวลา 10 ปี ค่าทำศพจำนวน 50,000 บาท เงินบำเหน็จกรณีชราภาพจากกองทุนประกันสังคมสำหรับลูกจ้างที่สูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพ และจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน จะได้รับค่าฟื้นฟูสมรรถภาพตามอัตราดังนี้ ค่าใช้จ่ายในกระบวนการเวชศาสตร์ฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานด้านการแพทย์ โดยเป็นค่าใช้จ่ายทางกายภาพบำบัดไม่เกินวันละ 200 บาทและค่าใช้จ่ายทางกิจกรรมบำบัดไม่เกินวันละ 100 บาท โดยเมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 24,000 บาท ค่าใช้จ่ายในกระบวนการบำบัดรักษาและการผ่าตัดเพื่อประโยชน์ในการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานไม่เกิน 40,000 บาท หากมีความจำเป็นให้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกไม่เกิน 140,000 บาทแต่รวมกันแล้วไม่เกิน 180,000 บาท โดยให้คณะกรรมการการแพทย์เป็นผู้มีอำนาจพิจารณาค่าวัสดุและอุปกรณ์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู หน่วยละไม่เกินอัตราตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยเมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 160,000 บาท และค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานด้านอาชีพให้จ่ายได้เฉพาะที่เป็นการฝึกตามหลักสูตรที่หน่วยงานของสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ดำเนินการไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ นายคารมกล่าวว่ารัฐบาลมีความตั้งใจที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ในส่วนของค่าจัดการศพผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บถึงขั้นสูญเสียอวัยวะ ค่ารักษาพยาบาล และผู้ประสบภัยยังจะได้รับเงินช่วยเหลือตามระเบียบหลักเกณฑ์ของทางราชการ รวมถึงเงินชดเชยส่วนอื่นๆตามสิทธิทางกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะรัฐบาลจัดการกวาดล้างพนันออนไลน์ปิดแล้วกว่า 30,000 เว็บไซต์ใน 3 เดือน เตือนหากมีเอี่ยวระวังติดคุก นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ดำเนินการเฝ้าระวังและติดตามปราบปรามการกระทำความผิดที่เป็นอาชญากรรมออนไลน์อย่างต่อเนื่องข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 2568 ได้ดำเนินการปิดกั้นโซเชียลมีเดีย เพจ และเว็บไซต์ ที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์แล้วกว่า 29,185 URL ทั้งนี้สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดและผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีพนันออนไลน์ได้จำนวน 4,627 ราย ส่วนประเด็นการปิดกั้นเว็บไซต์พนันออนไลน์ การดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดและเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ในตระกูล 888.bet รวมที่เปลี่ยนชื่อข้างหน้าหรือข้างหลังนั้นได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2565 โดยปิดกั้นไปแล้วจำนวน 200 URL และอยู่ระหว่างรอคำสั่งศาลอีก 118 URL นางสาวศศิการกล่าวว่าการพนันออนไลน์ไม่เพียงแต่ทำให้สูญเสียทรัพย์สิน แต่ยังเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวง สูญเสียข้อมูลส่วนบุคคล และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งการยุ่งเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดให้เล่น ผู้เล่น หรือผู้ที่เผยแพร่ข้อความ ประกาศชักชวนนั้น มีความผิดตามพรบการพนัน ซึ่งโทษตามมาตรา 12 จำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับหากพบเห็นการเชิญชวนหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในลักษณะใดก็ตาม ขอให้หลีกเลี่ยงทันที หรือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันสร้างสังคมปลอดภัยและปราศจากการพนันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับในวันนี้ดิฉันสวรักษ์คำหวานและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน